ขอบคุณเลขน้ำโชคขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณค่ะ พูดได้ไม่ได้แล้วมาเดือดร้อนอะไรกับลูกกู ฉันจะเลี้ยงลูกแบบไหนมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณเลย ว่าใส่แต่ผู้นั่นผู้นี่บดีโอ้ยอีผู้งามอีผู้จบพนมมือนี่พนมมือพนมมือเป็นอยู่บ่พนมมือรับบุญรับพรน่ะนะอย่ารับสายแต่ปาก
สุฆังนะมามิ มะยังภันเต
เธอด่าพ่อแม่เขา
คุณพ่อคุณแม่คนอื่นอะในไลฟ์อะ ก็ยกเท้าใส่คนอื่นฉันก็ให้ของขวัญเธอเหมือนกันนะ
เวลาเองไลฟ์แล้วเองทำปากแซบใส่เขาด่าพ่อแม่เขา เขามีความว่าเขาก็รักครอบครัวเขา รักลูกรักผัวเขาในสิ่งที่น้ำทำก้าวร้าว นะเขาไม่ยอม
แล้วมีการมาบอกด้วยว่ามันอ่ะเลี้ยงลูกดีกว่าพวกหนูเลี้ยงลูกดีกว่าคนปกติอีก
ตอนนี้พัฒนาการลูกเนี่ย1 เต็ม 10เนี่ย ในด้านของความเสี่ยงเป็นออทิสติกเทียมเนี่ยฉลามอยู่ในอันดับ 9.5 แม่ก็พัฒนาลง
แล้วน้ำทำใจได้เหรอที่ลูกไปเหยียบก้นบุหรี่ของคนที่เขาทำตกแล้วมันเข้าไปในเนื้อลึกขนาดนั้นน่ะ
ไปให้ลูกไปอยู่กับพม.แล้วพวกเธอสองคนไปตั้งหลักทำมาหากินซะ
เพราะเขาคิดว่าลูกเขาเนี่ยเป็นตัวหาเงินให้เขา มันขู่เขาว่าถ้าใครเอาลูกไปเนี่ยมันจะ ปิดชีวิตตัวเอง ให้มันเห็ดมันบ่เห็ดดอก มันเป็นคนแพงเจ้าของ ให้มันเห็ดต่อหน้ากูนำ
ผุดดราม่าอีกแล้วล่ะค่ะต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะจ่อเข้าช่วยอีกครั้งเมื่อ TikToker สาวฉายาดาราสาวเต่างอยหรือชื่อจริงคือน้ำอบทองคำเพ็งสาวพิการแม่ของเด็กชายวัย1 ขวบที่มีชีวิตประจำวันคือการไลฟ์สดขอของขวัญจากชาวเน็ตใน TikTok นะคะกลับมาทำพฤติกรรมเดิมซ้ำอีกครั้งจนกลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลค่ะ โดยเรื่องของเรื่องนะคะก็เริ่มต้นมาจากเมื่อปีที่แล้วประมาณช่วงวันที่ 22 ตุลาคม 2566 นะคะต้นอ้อค่ะประธานกลุ่มเพจดังเป็นหนึ่งนะคะได้รับเรื่องร้องจากโซเชียลว่าอยากให้เขาไปช่วยเหลือเด็กชายวัยประมาณ1 ขวบจากแม่ที่เป็นผู้พิการที่มีพฤติกรรมนะคะชอบเอาลูกเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลตัดพ้อไม่มีเงินกินข้าวเพื่อเรียกความสงสารแต่พอมีคนโอนเงินให้กลับนำเงินนะคะไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ค่ะนอกจากนี้นะคะแม่พิการรายดังกล่าวยังมีพฤติกรรมติดพนันออนไลน์ใช้สารเสพติดและโกงเงินคนอื่นนะคะซึ่งเธอนะคะไม่ได้ประกอบอาชีพแต่อย่างใดค่ะมีรายได้จากเงินอุดหนุนคนพิการบุตรและจากการไลฟ์สดขอของขวัญจากชาวเน็ตเท่านั้น ส่วนลูกชายวัย1 ขวบนะคะอยู่กินแบบอดอยากและชาวเน็ตนะคะก็สังเกตว่าเธอไม่ได้สนใจเลี้ยงลูกจนเด็กมีพัฒนาการช้ากว่าปกติค่ะซึ่งภายหลังจากรับทราบเรื่องร้องเรียนนะคะทางต้นอ้อจึงประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนครหรือพม.เพื่อตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่และข้อเท็จจริงค่ะและต่อมานะคะก็ได้นำทีมลงพื้นที่ไปยังอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครพบกับอบทองนะคะอายุ 27 ปีมีความพิการทางด้านร่างกายและความเคลื่อนไหวโรคกระดูกพรุนส่วนสูง 110 เซนติเมตรนะคะน้ำหนัก 21 กิโลกรัมและเด็กชายฉลามวัย 1 ปีเศษลูกชายพร้อมด้วยสามีอยู่กันพร้อมหน้าจากนั้นนะคะก็ได้มีการพูดคุยถึงการเลี้ยงลูกของอบทองและสอบถามข้อเท็จจริงนะคะเรื่องที่ถูกกล่าวหาซึ่งจากการตรวจสอบเด็กนะคะพบว่าได้มีการพาไปรับวัคซีนนะคะครบทุกเข็มตามกำหนดสุขภาพร่างกายก็ปกติดีทุกอย่างแต่มีพัฒนาการที่ช้าไม่เป็นไปตามวัยนะคะส่วนเรื่องเงินนะคะยอมรับว่ามีการโกงคนอื่นมาเพราะชักหน้าไม่ถึงหลังส่วนเรื่องการใช้สารเสพติดยอมรับว่าเคยใช้นะคะแต่เลิกนานแล้วและเรื่องการเล่นพนันออนไลน์นะคะก็ยอมรับแล้วก็เลิกแล้วเหมือนกันค่ะสำหรับมีคนตักเตือนเรื่องการเลี้ยงดูลูกบ้านตนนั้นเป็นชนบทจะให้เลี้ยงแบบดาราคงไม่ได้ขณะเดียวกันนะคะต้นอ้อค่ะก็ได้บอกพฤติกรรมของอบทองที่ชาวเน็ตเห็นในโซเชียลทำให้คนที่กดติดตามอยู่เกิดความกังวลนะคะจึงร้องเข้าที่เพจเป็นหนึ่งอยากให้นำเด็กออกมาจากแม่เพราะสามีก็ไม่พร้อมดูแลค่ะต้องแยกออกระหว่างเป็นผู้พิการกับการกระทำของเขาจะพิการยังไงก็ต้องเลี้ยงดูลูกให้ดีอย่าเอาลูกเนี่ยมาหากินบนความเห็นอกเห็นใจของคนอื่นอย่าเอาปมด้อยของตัวเองมากลบเกลื่อนซึ่งระหว่างการพูดคุยนะคะทางด้านอบทองค่ะก็ยกมือไหว้ทั้งน้ำเสียงสั่นเครือนะคะบอกว่าหนูไม่อยากให้เอาลูกหนูไปจริงๆค่ะขอร้องหนูเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดหนูมั่นใจว่าหนูเนี่ยเลี้ยงเขาให้ได้ดีข้อไหนที่หนูผิดพลาดไปหนูจะทำให้มันดีกว่าเดิมหนูจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่าหนูจะไม่กลับไปทำแบบเดิมหนูจะไม่ทำให้ลูกมีปมด้อยหรือมีปัญหาเด็ดขาดหนูขอแค่อย่างเดียวขอให้ลูกอยู่กับหนู
ไอ้ยาเขียวเหลืองอะ
อันนั้นเล่นค่ะ แต่
ยอมรับ
ตอนนี้บ่ได้เล่นแล้ว
ถ้าพี่มีหลักฐานว่ายังเล่นอยู่อะ
อันที่อันล่าสุดนะวะที่อันล่าสุดนะคือเพื่อนให้หนูไปซื้อให้อะค่ะแต่ถ้า
เอากินวงบ่เอาไปวง
ใช่ค่ะคือเขาให้หนูไปซื้อให้ เพราะว่าเขาทักมาถามหนูว่าเออพี่น้ำอันนี้รู้จักร้านนี้อยู่บ่ น้ำก็เลยบอกว่าเออรู้จักอยู่ถ้าพี่น้ำไปเอาให้นะมันจะได้ส่วนลดไหมจะได้ลดราคาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเออเขาก็เลยให้หนูไปซื้อให้แต่หนูเนี่ยไม่ได้ตังอะไรกับเขาคือหนูไปซื้อให้เฉยๆ
แล้วเวลาที่มีคนเตือนเราเรื่องลูกเราทำไมต้องไปด่าเขา
เออ คือพี่บางคนเตือนน่ะหนูเข้าใจว่าเตือน แต่บางคนแบบ พี่ คำว่าเตือนกับคำว่าแขวะเนี่ย มันเส้นบางๆมากเลยบางคนก็บอกว่า เนี่ยคือ น้องเลี้ยงลูกแบบนั้นแบบนี้นะ คือในความคิดของหนูคือว่าหนูนะเลี้ยงลูกดีที่สุดแล้วนะแต่สำหรับคนอื่นหนูไม่รู้หรอกว่าเขาเลี้ยงลูกแบบไหน ไม่รู้หรอกว่าเขาเลี้ยงลูกแบบให้กินแบบของดีๆกิน ผักกินอะไรที่มันมีประโยชน์แต่หนูก็คือว่าง่ายๆบ้านหนูก็เป็นแบบนี้เนาะชนบทแบบที่ให้ไปกินคือของลูกดารามันกับโบแม่น
ตอนนี้น้องพัฒนาการซ่านะตัวงูอยู่บ่ น้ำหนักน้องนี่เท่ากับเด็กน้อย7 เดือนนะ
ตัวเบามาก เวลาพวกพี่เรียกเนี่ยเขาก็จะตอบสนองช้า ถ้าเธอแพงลูกเธออีหลี แล้วพอพี่ๆเขาเอาไปดูแลให้ก่อนช่วงนึงแล้วเธอออกมาตั้งตัวค้าขายให้เจ้าของอยู่ได้ก่อน ที่ดีกว่าบอก
หนูบ่อยากให้ใครมาเอาลูกหนูไปอีกค่ะขอร้อง คือ หนูเลี้ยงคนเดียวมาตลอด หนูว่าหนูมั่นใจว่าหนูเลี้ยงเขาให้ดีได้ ข้อใดที่มันบ่ดี มันผิดพลาดหนูสิเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่า หนูสิให้เฮ็ดพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่าหนูสิบ่กลับไปเฮ็ดแบบเก่าหนูสิบ่เฮ็ดให้ลูกหนูมีปมด้อยหรือมีปัญหาอย่างเด็ดขาดหนูขอแค่ให้ลูกอยู่กับหนูเพราะว่าหนู ในชีวิตหนูนี่มีแค่ลูกอยากให้เปิดโอกาสให้เราสักนิดนึงว่าแบบให้เราลองได้พิสูจน์ได้ไหมว่าเราจะทำได้หรือว่าเราทำไม่ได้ให้เราพิสูจน์ให้เห็นดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะอยากให้ตัวเราเนี่ยพิสูจน์ตัวเราเองด้วย
มีคนถามว่า <coughs> เราได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะซ้ำรอยกับรอบที่แล้วไหมเพราะที่ว่าเราเคยได้รับโอกาสมาเหมือนกัน แต่เราก็ยังทำเหมือนเดิม
ค่ะก็ครั้งสุดท้ายนะคะเพราะว่าคือคนเขารู้กันหมดเลยเขารับรู้กันหมดเลยถ้า อยากจะให้โอกาสนี้เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วไม่ได้กลับไปทำร้ายใครไม่ได้กลับไปโกงใครอะไรแบบนี้ค่ะก็ยังใช้หนี้ทยอยใช้หนี้คนอื่นอยู่ถ้าไม่มีก็แจ้งไม่มีก็บอกอะไรแบบนี้ค่ะเราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีค่ะ
โอเค
ซึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยรับทราบปัญหาเรื่องการเลี้ยงดูน้องฉลามกับทางอบทองทางเจ้าหน้าที่พมจ.นะคะหรือว่าพม.จังหวัดก็ได้มีข้อเสนอให้ได้เลือก2ข้อคือ 1 เจ้าหน้าที่พม.จังหวัดนะคะจะนำตัวน้องฉลามและแม่ของน้องเข้ารับการดูแลจากเจ้าหน้าที่รัฐที่บ้านพักเด็กและสตรีแต่กฎเหล็กของที่นั่นคือห้ามเล่นมือถือค่ะ2 แม่และน้องฉลามใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมโดยให้ลดละเลิกการกระทำต่างๆในโซเชียลที่เคยเกิดขึ้นทุกประการและเลี้ยงดูน้องฉลามให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะหลังจากนี้ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะได้รับอาการป่วยพิการทางพันธุกรรมจากทางแม่มาหรือไม่โดยอบทองเลือกข้อที่2ค่ะแต่ทั้งนี้นะคะทางเป็นหนึ่งค่ะก็ได้หารือกับทางเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็พม.จังหวัดว่าเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้วหลายครั้งและทางอบทองได้รับโอกาสมาเสมอแต่ก็ยังกลับมาทำซ้ำค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากวันนั้นเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายในเมื่ออบทองนะคะยืนยันเลือกที่จะเอาลูกไว้กับตัวเองสัญญาจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและใส่ใจดูแลลูกให้ดีกว่าเดิมทางพม.จังหวัดสกลนครนะคะผู้นำชุมชนและเพจเป็นหนึ่งจึงได้ร่วมลงนามเป็นสักขีพยานหากพบว่ายังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปจากเดิมเจ้าหน้าที่แล้วก็พม.จังหวัดนะคะจะใช้กฎหมายดำเนินการเพื่อรับเด็กมาไว้ในการดูแลค่ะ กระทั่งเมื่อวันที่ 28 มีนาคมปีนี้นะคะทางเพจเป็นหนึ่งก็ได้เคลื่อนไหวโดยโพสต์ข้อความว่าสาวเต่างอยเอาไงเธอกลับมาทำอีกแล้วใช่ไหมแท็กทีมอีกรอบกับอีซอดีไหม ส่วนทางด้านเพจอีซอขยี้ข่าวนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ว่าใครอยากเห็นน้องน้ำอบทองออกโหนกระแสส่งเสียงกรี๊ดให้กำลังใจครูกะปิหนุยสืบเนื่องมาจากในโซเชียลของอบทองนะคะยังคงทำพฤติกรรมเดิมนะคะอาทิด่ากราดคนอื่นในไลฟ์แบบปากแซบใครเตือนก็ไม่ฟังโต้กลับอย่างเดียวและโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ใส่ใจลูกรู้ว่าลูกเนี่ยพัฒนาการช้าแต่ก็ไม่ได้สนใจที่จะกระตุ้นพัฒนาการของเด็กและยังคงไลฟ์สดนะคะเต้นขอของขวัญจากชาวเน็ตไม่ยอมประกอบอาชีพเป็นจริงเป็นจังทั้งยังมีคนสงสารหยิบยื่นทั้งเงินและโอกาสให้ไปตั้งตัวโดยหนึ่งในนั้นคือคุณหยกนะคะที่ชาวเน็ตเรียกกันนะคะโดยบอกว่าคุณหยกเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลืออบทองมาตลอดแถมยังออกเงินให้ขายของแต่เอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นทั้งผัวทั้งเมียค่ะ ต่อมานะคะได้มีกระแสข่าวว่าอบทองมีการพูดพาดพิงถึงคุณหยกในไลฟ์สดจนชาวเน็ตส่งเรื่องไปให้ทางคุณหยกได้รับทราบและนอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมปากแซบด่ากราดคนที่เข้าไปคอมเมนต์แนะนำเรื่องการดูแลลูกด้วยความหวังดีกระทั่งล่าสุดคุณหยกนะคะต้องการที่จะเจอกับอบทองแต่ทางเจ้าตัวได้หนีไปอยู่โรงแรมโดยหอบลูกและสามีไปด้วยและอ้างว่ากลัวเพราะมีคนปั่นและเมื่อคุณหยกตามตัวจนเจอก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยพร้อมกับตรวจดูสภาพร่างกายของน้องฉลามลูกชายอบทองค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้มีการเปิดใจเคลียร์กันถึงพฤติกรรมต่างๆที่อบทองได้กระทำและเจรจาเรื่องการเลี้ยงดูลูกนะคะโดยได้มีการไลฟ์สดค่ะระหว่างพูดคุยกับทางต้นอ้ออีกหลายบุคคลที่คาดว่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลืออบทองเหมือนกับทางคุณหยกนะคะซึ่งในรายละเอียดที่คุยกันหลักๆคือเรื่องการดูแลลูกและเจรจาส่งลูกให้กับพม.จังหวัดรับไปดูแลก่อนค่ะ
ตอนช่วงมกรามีญาติเข้ามาประมาณ3คนคุณอ้อ1คนแล้วก็มีแถวนั้นอีก2คน เขาบอกเขาดูแลได้
เราเจอปัญหาอย่างนี้เกือบทุกครอบครัวนะคะที่เราลงไปช่วยเด็กญาติพี่น้องมีแต่อ้างว่าดูได้เดี๋ยวดูเองถ้าดูได้เดี๋ยวดูเองคุณจะปล่อยให้เด็กอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้ยังไง คุณอย่ามาบอกว่าคุณดูได้ตอนที่เราจะลงไปอ่ะ คุณต้องดูตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ลงไปหรือตอนที่ยังไม่มีใครรู้เรื่อง
ตอนนี้เอาลูกไปแต่ละโรงแรมเนี่ยเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะหนีพี่ทำไมอ่ะหนีทำไมต้องหนีพี่ออกแบบทั้งนั้นที่น้ำบอกก็มีเรื่อง
น้ำ โดนเขาปั่นน้ำก็เลยกลัว
ใครปั่นน้ำอ่ะ
ว่าแบบ
ใครปั่นน้ำหรอ
พี่หยกคุยกับพี่อ้อใช่ไหมแล้วทีนี้น้ำก็กลัวว่ามันต้องแบบเกิดเรื่องใหญ่แน่นอนเลยอะไรนะก็เลยกลัวก็เลยพาฉลาม
แล้วหนูคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่อะคะเพราะว่าก่อนที่พี่จะคุยกับคุณอ้อเนี่ยน้ำว่าพี่ก่อนพี่จะนัดเขาทานข้าวอีกนะ ถูกไหมประเด็นมันเริ่มจากน้ำพี่ก็ไม่เคยเห็นใครเขาปั่น พี่หยกดูในข้อความก็ไม่มีใครส่งมาให้พี่เลยนะน้ำไม่มีเลยไม่มีน้องๆคนไหนส่งมาให้พี่เลย พี่ก็ไม่เคยไปยุ่งกับน้ำเลย จนน้ำพูดกับพี่พูดเรื่องพี่ในไลน์นี่แหละแล้วพี่เข้าไปดู เอ้าทำไมพูดถึงพี่อีกวะ
การให้อภัยเนี่ยมองว่าหนึ่ง น้ำควรเอาลูกไปอยู่กับพม.ก่อนสัก3 เดือนเพื่อที่จะให้เล็กไปทำงาน เพื่อให้เล็กไปทำงานก่อนให้หาที่อยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่งก่อน นะคะจากนั้นน้ำก็หางานทำที่บ้านรอ เก็บเงินตั้งหลักรอลูกที่จะกลับมาเมื่อลูกกลับมาปุ๊บเล็กได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งเรียบร้อยแล้ว กระบวนการของการทำงานการทำมาหากินการหาเงินนั่นจะเข้าสู่เต็มระบบลูกก็จะเข้าโรงเรียน เมื่อ ตั้งหลักได้แล้วเอาลูกไปอยู่ด้วยกันก็ยังได้แต่อันเนี้ยมาหาเต้น มันไม่มีอนาคตเลยสิ่งที่สังคมจะให้อภัยอันดับแรกนะคะน้ำต้องเอาลูกไปอยู่กับพม.ให้ได้เพื่อที่พัฒนาการลูกด้วย
นะ
ได้ยินไหมเนี่ย
อืม
ฟังอยู่ค่ะน้ำหายางมัดผมค่ะตอนนี้น้ำเหมือนผีกระสือเลย
ตอนนี้พัฒนาการลูกเนี่ย1 เต็ม 10เนี่ย ในด้านของความเสี่ยงเป็นออทิสติกเทียมเนี่ยฉลามอยู่ในอันดับ 9.5 ฉลามเสี่ยงมากตอนเนี้ย
ใช่
คืออันนี้น้ำขอพูดในมุมฝั่งน้ำว่า คือถามว่าเอาฉลามไปอยู่กับพมได้ไหม คือในความเป็นแม่นะพี่เลี้ยงมาคืออยู่กับลูกมาตั้งแบบ ตั้งเกือบจะ2 ปี แล้วถามว่ามันทำใจได้ไหมมันทำใจไม่ได้
แล้วคุณยอมรับไหมว่าคุณเลี้ยงลูกได้ดีไหมคุณกับพม.
มันทำใจไม่ได้
น้ำถ้าเอาพมให้น้ำกับฉลามไปอยู่ที่พมด้วยได้ไหม
ใครเลี้ยงลูกได้ดีกว่ากัน
ทำไมล่ะน้ำเหตุผล ที่พมเขามีของเล่นนะมีข้าวกินแล้วก็ เขาฝึกลูกเราเดินเดินแข็งนะลูกน้ำเดินไม่แข็งเลย แล้วมันอันตรายมากเลยอ่ะ มันมีบุหรี่มันมีแล้ว
น้ำ ทำใจไม่ได้หรอกพี่น้ำทำใจไม่ได้
น้ำทำใจได้เหรอที่ลูกไปเหยียบก้นบุหรี่ของคนที่เขาทำตกแล้วมันเข้าไปในเนื้อ
น้ำไม่ไป
ลึกขนาดนั้นน่ะ ทำไมน้ำทำใจไม่ได้ล่ะ
คุณต้องยอมรับน้ำว่าพม.เลี้ยงลูกได้ดีกว่าคุณตอนนี้พัฒนาการลูกคุณแย่มากนี่แหละคือการที่พ่อแม่รังแก
ฟัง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 คิวเขา เพราะว่ามันเรื่องมันไม่จบเพราะว่าเขารู้นิสัยน้ำดีกว่าพี่
พ่อแม่รังแกลูกเลย ฉันทำงานเกี่ยวกับเด็กโดยตรง ฉันรู้ว่าลูกเธอกำลังแย่ตอนนี้ เธอดูสิลูกเธอมันไม่เอาเธอเลยตอนพี่หยกไปเจอมันมาหาพี่หยกอะ ไปให้ลูกไปอยู่กับพม.แล้วพวกเธอสองคนไปตั้งหลักทำมาหากินซะ รอลูกออกมาแล้วก็รอรับการปรับเปลี่ยนการเลี้ยงปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้ ยอมรับว่าเธอเลี้ยงลูกได้แย่มากที่มากจริงๆมึงเก่งแบบนี้แหละมึงเก่งแบบนี้แหละน้ำเขาถึงไม่ให้อภัยมึงมึงไม่ต้องมาหน้าบูดหรอกก็เป็นลูกกูตบมึงความแล้ว
เดี๋ยวจะ ตามน้ำ ไม่พี่บอกว่าเวลาน้องเขาก็
เธอมีหลักประกันอะไรเป็นตัวยืนยัน ให้ทุกคนเชื่อว่าผัวเธอจะไปทำงานจริงๆ
คือแฟ นเนี่ยจะไปทำงานวันที่17ค่ะเพราะว่าเขาหยุด วันสงกรานต์คือแฟนเนี่ยทำงานเป็นช่างเอกับหัวหน้าอีกคนนึงซึ่งเขาจะมารับไปทำงานเองและทีเนี้ยเล็กบอกว่าเล็กจะไปทำงานอยู่อุดรประมาณ3 วันแล้วก็จะกลับมาทำที่สกลต่อ คือทำช่างแอร์ค่ะมันจะได้วันละ300 400ค่ะพี่เขาจะให้เป็นรายวัน
300แล้วมันพอกินไหม
ค่ะ ถ้าถามว่ามันพอไหมถ้าประหยัดมันก็พอพี่เราก็ต้องรู้จักประมาณตนว่ามันต้องแบบประหยัดแค่ไหน ใช้แค่ไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใน ถึงประหยัดมันก็ไม่พอหรอกเพราะว่า ฉันว่าเธอเอาไป บำเรอตัวเองหมดความเป็นอยู่ของลูกยังเหมือนเดิม อันนี้ฉันพูดถูกไหม
น้ำว่า พี่พูดถูกค่ะแต่น้ำคิดว่ามันพอเพราะว่าเอาจริงๆนะพี่ถามว่าวันหนึ่งเนี่ยน้ำกินอะไรจริงๆอ่ะน้ำยอมรับเลยนะกินแค่เป๊ปซี่2 ขวด แค่ค่ะถามว่า
สองขวดสองขวดก็ประมาณ60กว่าบาทเลยนะ
ขวดเล็กค่ะขวดเล็ก
แล้วลูกกินนมเปรี้ยวแค่10แล้วลูกกินนมเปรี้ยวแค่19 บาท
มีนมแพ็คค่ะน้ำซื้อนมแพ็คให้ลูกกินด้วย
จริงๆอ่ะ จริงๆเรื่องนมเปรี้ยวน่ะ
เป็นลังเลยค่ะ
นมเปรี้ยวน่ะลูกเธอยังกินไม่ได้นะ แล้วนมตาหมีสีขาวเหมือนกันมันเป็นนมสำหรับเด็ก6
อันนี้ทราบค่ะ
ขวบได้เคยศึกษาบ้างไหมก่อนการจะเป็นแม่เนี่ย
ค่ะยอมรับว่าไม่ได้ศึกษาแต่ในความคิดของแม่ลูกกินอะไรแล้วมันมีประโยชน์ลูกกินอะไรแล้วมันดีกินเยอะน้ำหนักขึ้นน้ำก็อยากให้ลูกกินอันนั้น
แล้วที่ลูกกินเนี่ยน้ำหนักลูกขึ้นไหมที่7 โลเนี่ยลูกขึ้นหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะพี่น้ำหนักฉลาม9 โลถึง11 โล อาทิตย์ที่แล้วคือน้ำพาฉลามไปตรวจพัฒนาการเพราะว่าคุณหมอโทรมาตามว่าเนี่ยอ่ะน้ำพูดตรงนี้เลยฉลามปกติทุกอย่างแต่พัฒนาการช้าอย่างหนึ่งคือ น้ำเนี่ย ในความผิดของน้ำเองที่น้ำอ่ะเปิดให้น้องดูจอหมอบอกว่าน้องดูจอติดจอน้ำก็เลยคุยกับเด็กว่างั้นเราเปลี่ยนกันโดยการที่ เราเล่นกับลูกโยนบอลให้ลูกคือฉลามรู้จักหมดทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นจับแก้วมาให้หน่อยโยนของมาให้แม่หน่อย หาพ่อหน่อยแต่ฉลามจะเป็นแบบในทำนองที่ไม่พูด
ไม่พูดนั่นแหละค่ะคือเสี่ยงออทิสติกลูกเธอเรียงของ
ฉลามจะไม่พูดเลย
ลูกเธอเรียงของลูกเธอโต้ตอบด้วยการอ้ออแอะแอะเธอก็โต้ตอบกับลูกอ้อแอะแอะต่อ นั่นแหละคือสัญญาณของออทิสติกเทียมเธอรู้หรือเปล่า เวลาเธอไลฟ์เงี้ยลูกงอแง ฉันสังเกตนะลูกเธอจะยื่นโทรศัพท์ให้ลูกเพื่อการแก้ปัญหาให้ลูกหยุดทันทีอันนี้เธอเถียงฉันไหมแต่เธอไม่เคยหยุดไลฟ์เลย เธออ้างนิวเล็กเธอเป็นแม่อกลูกเธอจะเข้าโรงเรียนในอนาคตเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ยลูกเธอก็เข้าแล้วนี่แหละเขาถึงบอกว่าให้มีลูกเมื่อพร้อม ผัวเนี่ยมีไว้ทำไมมีมันไว้ทำไมมีมันไว้เฉยๆหรอ
มุมน้ำนะคะคือถามว่าเวลาน้ำไหล น้ำก็ต้องโฟกัสอยู่ตรงไหลถามว่าฉลามเดินมาฉลามมันเดินมาเพราะว่ามันไม่มีใครดูฉลามน้ำไหลอยู่บ้านญาติใช่ไหมทุกคนก็เห็นและน้ำจะให้นิวดูอยู่เพราะว่านิวอ่ะเป็นคนบอกว่าโอเคงั้นพี่นางอ่ะพี่นางคือพี่สะใภ้นะคะพี่นางไปไลฟ์เดี๋ยวนิวจะดูเองแต่ฉลามเป็นคนเป็นเด็กที่อยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องเดิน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 แล้วฉลามก็เดินมาหาแม่บ้างเดินไปหานิวบ้างเดินไปเล่นคนเดียวบ้าง จริงจริงค่ะที่ในเฉพาะเวลาไลฟ์เนี่ยน้ำจะไม่ได้ดูน้องแต่พอลุงไลฟ์มาน้ำก็เอาน้องกินนมเอาน้องกินนมน้ำก็อาบน้ำล้างก้นล้างก้นล้างขี้ล้างให้น้องหมดเลย
วันนี้ทำไมลูกไม่ได้อาบน้ำ
เอยอมรับไปว่าจากนี้เองจะยังไงเองว่าไปเองไม่ได้จริงๆเพราะเขาจับในตรงนั้น
ค่ะพี่
เองไม่ต้องนี่ข้าก็ฟังอยู่
ฉันก็เป็นแม่ลูกอ่อนเหมือนกัน
ไอ้เรื่องที่พี่ทำให้อ่ะพี่ก็เห็นอยู่เองก็บอกว่าเองจะแก้ไขจากวันนี้มันเป็นวันสงกรานต์วันที่13เพราะเองไม่เคยเองฉลาดพูดในเรื่องไม่ดีอ่ะเองเก่งไอ้เรื่องที่ดีเองไม่พูดกับเขาไปว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอโอกาสวันที่13แล้วสงกรานต์ไทยแล้วได้ไหมไม่ได้ไม่ได้หนูจะไปพับอันนี้หนูไม่เป็นหนูไม่เอาแล้วนะแล้วหนูจะเลี้ยงลูกเหมือนผัวเมียคนอื่นทั่วไป แล้วจะคอยถ่ายรูปฉลามคอยถ่ายรูปทำคลิปให้เห็นพัฒนาการฉลามอย่างที่พี่ๆเขาบอกแล้วสอน
ใช่ค่ะ
โอเคนะเพราะว่าเขาหมั่นไส้ในเรื่องเวลานั้นปุ๊บเองยกตีนยกขายกนิ้วกลางด่าเขาหมาด่าพ่อแม่เขา ในสิ่งที่ผ่านมามันไม่สาคนน้ำต้องเข้าใจว่าคนโดนกระทำมันไม่มีวันลืมหรอก คนที่เขาก็ทำอ่ะลืม นะเอาใหม่แล้วเราก็ขอโอกาสที่พี่เขา
นี่อันนี้น้ำขอพูดในมุมของน้ำว่าน้ำเนี่ย จะไม่ไลฟ์สด จะถ่ายคลิป แค่ตอนฉลามแบบมีแบบพัฒนาการแบบถ่ายให้เห็นว่าพัฒนาการของฉลามเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงน้ำจะเลี้ยงฉลามในแบบของน้ำและจะเลี้ยงให้ดีถึงมันจะแบบ ไม่ดีเหมือนคนอื่นเขาแต่เราก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้น
ปั่นอะปั่นสล็อตอะปั่นแทงไอ้เสี่ยงดวงมึงอะมึงเลิกได้ไหมเพราะว่าเขาก็เสียดายเงินที่หามาแล้วก็ดอกกุหลาบที่เขาให้น้ำเลิกได้ไหมน้ำนะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของน้ำ
ใช่ค่ะเลิกได้เพราะทุกวันนี้น้ำก็ไม่ค่อยได้จะอะไรกับ ไอ้นี่อยู่แล้ว
น้ำก็ต้องพูดจริงๆน้ำอย่าโกหกเพราะโกหกพวกมันก็ว่าแล้วเนี่ยน้ำตอแหลในพวกเขาเนี่ย นะก็คือน้ำเพิ่งปั่นมาเองน้ำเพิ่งทำมาเอง เนาะพี่แต่คนหลายๆคนเขาก็เข้าใจว่า หารายได้แต่ไอ้ตรงที่น้ำทำคือเงินมันไม่ถึงลูกไง นะพอเงินไม่ถึงพวกน้องๆเขาก็อยากให้อยู่พม ได้ไหมอยู่พมเอาไหม3 เดือนเอง
โอ๊ย
3 เดือนเองพมน่ะ
ง่วง
เอาไหม
ไม่เอา
ขอ
จากนั้นนะคะทางคุณโยค่ะก็ได้ให้อบทองนะคะขอโทษในสิ่งที่เธอเนี่ยเคยทำกับคนที่ติดตามก่อนหน้านี้ ซึ่งเธอก็ได้ยกมือไหว้และขอโทษ แม้ว่าจะมีหลายเสียงที่เหมือนจะยังไม่ให้อภัย และไม่เห็นด้วยที่อบทองจะออกมาไลฟ์สดขอของขวัญอีกก็ตามค่ะ
ตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะถ้าน้ำอาจจะขอไลฟ์สดโดยการที่ไลฟ์สดเต้นแลกของขวัญแต่น้ำจะไม่ตอบโต้กับคอมเมนต์จะไม่พูดจะไม่ด่าหรือจะไม่ตอบโต้ใครในคอมเมนต์นะคะก็ถ้าแต่ก่อนหรือว่าปัจจุบันน้ำแบบตอบโต้หรือปากแซบใส่ใครน้ำขอโทษด้วยนะคะ คือจีน่าน้ำเป็นแบบนี้แหละน้ำเป็นคนหน้านิ่งๆ
กระดามพ่อแม่เขา
คุณพ่อคุณแม่คนอื่นอ่ะ ในไลฟ์อ่ะต้องยกเท้าใส่คนอื่น ฉันก็ให้ของขวัญเธอเหมือนกันนะ
เวลาเองไลฟ์แล้วเองทำปากแซบใส่เขาด่าพ่อแม่เขา เขามีความว่าเขาก็รักครอบครัวเขา รักลูกรักผัวเขาในสิ่งที่น้ำทำก้าวร้าว นะเขาไม่ยอม
แล้วมีการมาบอกด้วยว่ามันอ่ะเลี้ยงลูกดีกว่าพวกหนูเลี้ยงลูกดีกว่าคนปกติอีก
พวกนี้เขาก็ไม่เชื่อเขาไม่อนุญาตให้เองไลฟ์เลยเขาไม่ให้
ใช่ค่ะ ไม่ให้ไลฟ์หยุดเลยออกจากโซเชียลไปเลย
เขาไม่อนุญาตเลยนะทั้งหมดนะใครไม่อนุญาตบ้างคุณกดหนึ่งเข้ามารัวเลยแล้วให้ทุกคนก็เห็นเลยว่าอ่ะ ที่ขอคนหนึ่งมาคุณจะได้รู้คนที่เขา มองว่าคนทุกคนรังแกคนพิการเขาจะได้ทราบว่าเราไม่ได้รังแก เราให้โอกาสทำกินหน้าบ้านแล้ว เล็กบอกกับพี่หยกเองว่าพี่หยกครับผมออกไปทำงานไม่ได้โอเคงั้นพี่ให้ร้านทำกินให้เงินลงทุน เล็กเอาเงินลงไปทำอะไรเมื่อกี้เองพูดใช่ไหมว่าถ้าหนูไม่ไลฟ์หนูจะหาเงินยังไง แต่เองไลฟ์ให้เอาเงินทุกคนมาเลี้ยงคนในบ้านไม่ได้
ขณะที่ชาวเน็ตนะคะต่างแสดงความคิดเห็นกันบอกว่าควรหยุดให้โอกาสค่ะด้านต้นอ้อนะคะก็ได้ไลฟ์สดพูดคุยเรื่องของอบทองหรือว่าน้ำกับชาวเน็ตนะคะเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาโดยเล่าถึงตอนที่คุณโยกตามไปเจอที่โรงแรมค่ะ
พี่บอกว่าตอนที่เข้าไปโรงแรมเนี่ยนะคะไปเจอเขาเนี่ยนะคือสภาพแย่มากเด็กไม่อาบน้ำแพมเพิร์สเต็มล้นแฉะ อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเรียกว่าบักตุงก็คือเขาไม่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกเลย คนเป็นแม่คนนะคะพอเขาเห็นแล้วเขาก็สงสารเด็กนะอ้อไม่โทษพี่หยกนะคะ คืออย่างอ้อเนี่ย พี่หยกบอกว่าทำไมอ้อทำได้วะทำไมอ้อใจแข็งวะอ้อบอกว่าอ้อโฟกัสที่เด็กอ้อไม่ได้โฟกัสที่ผู้ใหญ่ ถ้าเราไปโฟกัสที่ผู้ใหญ่เราจะช่วยเด็กออกมาไม่ได้เธอรู้ไหมว่าพี่หยกลงพื้นที่เนี่ย พี่หยกเคยเอามาเลี้ยงที่บ้านเนี่ย ฉลามกินเก่งนะคะกินเยอะด้วยค่ะ ต้องดูเขาต้องป้อนเขาค่ะแต่อบทองป้อนข้าวลูกสองคำบอกว่าลูกอิ่มแล้ว แล้วนางก็มาหมกมุ่นกับโทรศัพท์ แต่คนที่ส่งของขวัญให้เขาก็เอ็นดูเขาเอ็นดูอะไรเขาเอ็นดูลูกเอ็นดูฉลามอยากให้นำรายได้ตรงนี้เอาไปเลี้ยงลูกซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรให้ลูกกิน
และต้นอ้อนะคะยังเล่าย้อนถึงเรื่องพ่อของลูกชายอบทองเนื่องจากมีกรณีเรื่องสิทธิ์ของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เรื่องพ่อของลูกเขาเป็นคนพูดเองที่เขาถามเพราะอะไรเจ้าหน้าที่เขาต้องรู้ว่าสิทธิ์ของเด็กเนี่ยมันอยู่ที่ใครบ้าง เจ้าหน้าที่เลยพี่ดาวหัวหน้าบ้านพัก อันอบทองอันพี่ขออนุญาตถามหน่อยเด้อ อันผู้ใดเป็นพ่อของเด็กน้อยอันนี้พี่ขอถามเนาะ เพราะว่าพี่อันได้ข้อมูลมาว่าตู่เนี่ยเป็นคนบอกว่า อันบ่าวเล็กนี่บ่แม่นพ่อของลูกคือจังซี่ค่ะพี่ หนูสิเล่าให้ฟังแต่ต้นเนาะ เรื่องมันมีอยู่ว่าอันหนูนี่ค่ะคบกันกับเล็กนี่แหละ และช่วงนึงนี่มันไปเหตุงาน มันแหละไปมีผู้สาวหนูก็เลยเครียดมันหนูก็เลยไปคุยอันกับบ่าวอันนี้บ่าวจีนเนี่ย ไปคุยอันเล่นกันเธออันในออนไลน์แต่ว่าก็อยู่ที่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะพี่ หนูก็คิดว่าหนูแค่คุยซื่อๆอันนี้เอาเรื่องเต็มเลยนะหนูคิดว่าหนูแค่คุยซื่อๆก็บ่ได้มีอย่างค่ะ หนูคิดว่าเขาคือสิหลับสภาพหนูบ่ได้ดอก เพราะว่าอันในรูปโปรไฟล์หนูกะอยากงามอยู่แต่ว่าตัวจริงเฮากับพี่การเนาะเฮากับเจียมตัวเฮาอยู่หนนะแต่หนูก็บ่ได้คิดว่าเจอกันแล้วเขาสิหลับเฮาได้ แต่เขาพันหลับเขาได้หนูก็ปลื้มใจที่เขาหลับหนูได้หนูไม่ได้เคยคิดเลยว่าเขาสิหลับหนูได้พอเห็นว่าเขาหลับได้หนูก็เลยคบกัน เอาแล้วลูกเดซ่าอันโตตั้งใจมีบ่เขาเจ้าคือปล่อยให้ตัวมีลูกนี่เกิดจากความตั้งใจค่ะ หนูบ่ได้พลาดเลยหนูบ่ได้พลาดเขาตั้งใจสิมีเลยค่ะ เขาอยากมีลูกนำกัน แต่พอช่วงนึงนี่เล็กนี่ก็มาขอโทษหนูก็มาง้อหนู หนูก็ส่องจิตส่องใจ แต่ไปไปมามาค่ะ อันจีนกับบ่รับผิดชอบ บ่รับผิดชอบหนูก็เลยให้โอกาสเล็กหนูก็เลยถามว่าเอ้าเพิ่นหลับเฮาได้บ่ เฮาเป็นอย่างซี่เพิ่นหลับเฮาได้บ่ เฮาหับเพิ่นได้เฮาหับลูกได้เฮาบ่แค่ หนูก็เลยกลับมาอยู่นำกันค่ะพี่แต่ลูกมันเป็นแม่นของเล็กค่ะพี่
นอกจากนี้นะคะก็ได้พูดคุยต่อถึงเรื่องที่เคยเข้าไปช่วยเหลือนะคะเมื่อปีที่ผ่านมา โดยรายละเอียดนะคะบอกว่าอบทองเคยขู่ว่าจะผูกคอตายเพราะรู้สึกกังวลกลัวคนมาพรากลูกไปจากตน ซึ่งประเด็นนี้นะคะต้นอ้อได้กล่าวว่าอบทองไม่กล้าทำจริงๆหรอกเพราะเป็นคนรักตัวเอง ก่อนจะบอกตอนท้ายๆว่าหากพม.จังหวัดเนี่ยเข้าไปอีกรอบแล้วอบทองยังวีนก็คงต้องเป็นต้นอ้อนะคะที่จะต้องเข้าไป แต่ก็คงต้องทำใจเพราะน่าจะมีคนล้อเล่นงานอยู่เนื่องจากไม่ชอบค่ะ
พูดกับเจ้าหน้าที่แล้ว มันขู่เขาว่าถ้าใครเอาลูกไปเนี่ยมันจะ ปิดชีวิตตัวเองฉันก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่าให้มันเห็ดมันบ่เห็ดดอกมันเป็นคนแพงเจ้าของถ้ามันเห็ดมันเห็ดไปดุนแล้ว นางไม่ทำหรอกค่ะ มึงจะมาตุยตัวเองทำเพื่ออะไรเขาเอาลูกมึงไปดูเขาไม่ได้เอาลูกมึงไปเชือดอ้อก็บอกพม.แล้วว่าพี่ที่เขาเอาลูกเขาไว้เนี่ยเพราะเขาคิดว่าลูกเขาเนี่ยเป็นตัวหาเงินให้เขาพี่ก็รู้นิสัยคนไทยใช่ไหมคนไทยเป็นคนขี้สงสารค่ะเขาก็ต้องคุยอ่ะแต่แล้วเขาก็ต้องคุยกับนางก่อนแหละค่ะ แต่ถ้าพม.ไปแล้วนางวีนว่าพม.รับมือไม่ได้ต้องกู แต่ก็เดี๋ยวอีกแหละคนที่ไม่ชอบอ้อเขาก็จะมองว่าอ้อไปพากลูกพากแม่อีกนะคะ คนที่มันจ้องจะเกลียดเราที่จะเล่นงานอ้อมันก็มีอยู่แล้ว
ทั้งนี้นะคะทางด้านชาวเน็ตที่กำลังสั่นสะเทือนถึงเรื่องราวนี้ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะโดยเสียงแตกออกมาเป็นหลายเสียงบ้างก็ว่าเข้าใจเจ้าหน้าที่และคนที่อยากให้น้องฉลามโดนเลี้ยงดูอย่างดีแต่ก็อยากให้นึกถึงหัวอกแม่นางก็รักของนางเลี้ยงตามอัตภาพนางบ้างก็ว่าให้ปล่อยเคสนี้ไปแต่อีกเสียงก็บอกว่าไม่อยากให้ปล่อยเลยสงสารเด็กเพราะทุกวันนี้มีเด็กที่เติบโตมาอย่างไม่มีประสิทธิภาพมากมายหากเด็กเหล่านี้ไม่ได้รับการเลี้ยงดูอบรมที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพวันข้างหน้าเด็กที่เติบโตไปแบบผิดๆจะเป็นปัญหาสังคมตามมาทีหลังอย่างแน่นอนค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะฟังข่าวนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่างไรก็ตามนะคะทาง TOP DARA เชื่อว่าสังคมนะคะจะน่าอยู่ก็เพราะมีทุกคนคอยติดตามช่วยกันสอดส่องดูแลสังคมกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ